สวัสดีครับผมพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายงานใหม่มานะฮะเป็น พระหินจุยเจียนะฮะหินใสหินคอส ใสจุยเจียนะฮะขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วนะฮะ ลูกค้าให้ทำพระแก้วเศียรโล้นนะฮะ หรือว่าทรงพระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ตัดหน้าอกออกนะครับ บากหน้าออกแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็คือผมจะวาดสัดส่วนเข้าใส่ก่อน แล้วก็ลงมือขึ้นรูป ตัดขึ้นรูปขึ้นมานะครับ รอชมกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราขึ้นรูปได้ขนาดนี้แล้วครับ รอขึ้นโต๊ะแกะเลยนะฮะ หน้าก็จะใสดีนะครับ ไม่มีรอย เนื้อตัวนี่อาจจะ ขุ่นๆหน่อย ถือว่าโอเคฮะหิน สำหรับหิน ก้อนนี้ หินคอสจุยเจียเจ็ดนิ้วนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม นี่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องวัดแล้วก็วาด ลวดลายเข้าใส่อีกนะฮะ ขนาดที่จะเอาออกอีกนะครับ สัดส่วนนะครับ น่าจะพรุ่งนี้นะฮะ พร้อม ขึ้นโต๊ะแกะนะครับ ตอนตอนนี้เย็นมากแล้วนะครับ จะหกโมงเย็นแล้วฮะ รอติดตามกันนะครับผม นี่ครับผมขั้นตอนวาดสัดส่วนเข้าใส่นะฮะ วันนี้วันที่สี่นะครับ มิถุนาวันศุกร์นะครับ ใช่หรือเปล่าฮะ น่าจะใช่ ศุกร์ที่สี่มิถุนายนนะ เริ่มงานตอนเช้า เช้าเช้าก็แดดออกแล้วครับ นี่สวนเล็กๆของผมปลูกทุกอย่างเลยฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราชมขั้นตอนต่อไปนะฮะให้ตามในการแกะ สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เริ่มทำงานวันเสาร์ที่ห้า มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ครับ รอชมกันนะครับ
ปลาทอดได้ก็
นี่ฮะ รอติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับผม พบกับที่ช่องนิกร คนสร้างศิลปะนะฮะ ตอนนี้เรา หินคอสจุยเจีย ขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้วพระแก้วนะฮะ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ ในการในขั้นตอนในการแกะสลักนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการส่ง ส่งขัดเงาอีกทีนะครับ องค์นี้ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ ใสนะฮะ นี่คือ เปียกน้ำแล้วนะฮะ ตอนนี้เปียกน้ำเลย ใสมากนะฮะ ฝากติดฝากกดติดตาม กดกระดิ่งทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่ที่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะฮะ อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือใครที่จะติดต่องานก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะฮะ องค์นี้ก็ ใช้เวลาอยู่สามวันนะครับ กว่าจะเสร็จ สามารถเข้ามาติชมได้ครับผม ผมอาจจะไม่ทำสวยมากหรือเก่งมากนะฮะ อาจจะไม่เก่งเทียบเท่ากับช่างกรมศิลป์เขานะฮะ แต่ก็จะพยายาม พัฒนาฝีมืออยู่เรื่อยๆนะครับผม ได้แค่นี้ก็ มีความสุขแล้วครับ แต่ก็ไม่หยุดอยู่กับที่นะฮะ จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ถ้าเจอน้ำนี่ใส ถ้าขัดมาจะใสกว่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามผมงานผมด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็ จะทำคลิปให้ดูตลอดเลยละครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม